สบายดีเด้อพี่น้อง กินแกงอีกหน่อไม้อีกเด้อบาดนี้เด้อ แม่ด่อนเพิ่นมา ก็เลยแกงหน่อไม้กินซุ่มกันเด้อ มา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 กินตลอดบ่จอตลาด
มา
กินตลอดนะ มามา
เบาข้อเบาข้อ
แซ่บแซ่บ หุงข้าวเจ้ากินกับ เฮ้ กินข้าว
สบายดีพี่น้องเด้อ มาเด้อ มากินข้าวแกงหน่อไม้เฮือนแม่หมอน ได้มาเยี่ยมแม่หมอนมื้อนี้นะ มาหลิ้นนำเอื้อย
กินตลอด
กินตลอดจอดตลาด
ไปทางไหนนะ
แกงหน่อไม้แซ่บๆ แกงใส่ผักขะแยงเนาะเอื้อยเนาะ
แล้วไปของเขาอันนี้เขาบ่กิน เขากินข้าวอันนี้ ฮะ สบายดีพี่น้อง แม่หมอนก็บ่สบาย เป็นหวัด ปวดหัวหวัดมื้อนี้
แซ่บแซ่บแซ่บ
เป็นหวัดแต่คืนนี่ มามา แกงหน่อไม้
ชมพู่กินข้าวนะแม่ลูก ป้าลูกกับลูกอีกแล้ว
ลูบเอาซัวมันจะหมด ลูบเจ้าสิบ่ได้ล้างได้เสร็จ ลูบออกเลย ฮ้อน หุงข้าวฮ้อนๆ มาเด้อ ลูกหลานเบิดทุกผู้ทุกคน กินนำแม่หมอนเด้อ เอฟซีเบิดทุกคน ฮักแพงเด้อ บุญค้ำบุญชู อยู่ดีมีแฮงเบิดทุกคน ให้ร่ำให้รวยเด้อ ถือหวยลอตเตอรี่แน่ รางวัลที่ 1 ไปเด้อ ผู้ใดก็ได้ โชคให้ลาภ มีข่าวดีเด้อ ผู้มักซื้อเลขนะ หมอนน่ะบ่ปานใดได้กับเลขนะ หน่อไม้ทงเอามานำนางอ้นเพิ่น
นางอ้นเพิ่นซื้อบ่
บ่ ป้าแก้วเพิ่นเอาให้ หน่อไม้ป้าแก้วเพิ่นให้ เลยเอานำเพิ่นถุงหนึ่ง มันแซ่บแกงหน่อไม้อันนี้
ไม่เหี่ยเลย
มันหน่อไม้เหี่ย มันไม่ได้สมนะ
ตลาดที่โน่นเขาก็บ่แม่นเนาะ
เห็นอยู่เขามาขาย
หมกก็แซ่บเลยแหละ โอ้โห ลูกเลย
มีผักขะแยงใส่อยู่บ่นี่ ลืมบ่
ใส่ผักขะแยง ใส่ผักขะแยง
ใส่ผักขะแยงบ่ เออ มีผักขะแยงอยู่บ่
นะ นางหลาเพิ่นไปซื้อเฮือนสอง
เฮือนน้องแอบสองแกงนี่มันเฮือนนั้น
มาแม่หลามากินละ
หลอดท่อให้เขาไป
เขาถอดเอาไปดูดแล้วร้านเจ้า
มา มาไปนั่งก่อนนะ มานั่งเอาไป ปูแดงนะพี่น้อง ปูแดงตก กินลงมากับปูแดง มือยุบกัน มาคณะมือยุบมือ
ทางนอกก็เสริมสวยท่าเล็บพี่น้อง <laughs> บ่ว่างก็เลยบ่ได้มากินน้ำ นางมิน นางมินกับนางตุยเฮ็ดเล็บให้กัน ติ๊บน้อยร้อยลีลา ช่องเพิ่น
มันมินบ่มากินบ่มินนะ
ทาเล็บ ทาเล็บ
เนาะ สบายดีพี่น้อง
โอ้ นั่งไปดูแล้วพี่น้อง
อ้าว คือมีข้าวก่ำ
ให้มันข้าวก่ำ เขาบ่ฮู้ เคยว่าตอนหนึ่งเขากำบ่แม่นบ่
แล้วว่ายังมันบ่พอกิน
เจ้าบ่ได้มาเขากำบ่นำบ่สักคืน
ดูนะ เขากำนี่ยันสติมเรามาแทนเขา เราไม่ตกเอาเจ้า
เออ เดี๋ยวสติมมาค่ะ
เราว่าเราเอากุ้งมาให้ก็บ่ได้กินข้าวกุ้ง
เป็นหยัง
เอาร้านที่ความบ่ได้ดึงลงมา โอ้โห ตู้เย็นพุ้น
กินห่านก็บักไก่เมื่อคืนเนี่ย มื้อก่อนน่ะกินเป็ด
เจ้าบ่มา
กินตลอดมันมนมา
เอาสบายดีหรือยัง สบายดีพี่น้อง
คนมาม่วน กินเป็ดกินห่านชวนคนถือเลขไก่
ได้แล้วกันเลย
เลขไก่
โอ้ย ได้แล้วหมดแล้วเงิน
เอากินก่อน เอาเงินมาฮอดมือเบิดก่อน
กินก่อน บัตรที่ถือแล้วกัน
เบิดเลย
ก่อนเลย
เบิดเลย
ไม่ได้ว่าจะชื่อเลขหยังเนาะ
ถือเลข 3,000 หมด มื้อนี้สามมื้ออื่นผู้เลขออก มื้อนี้วันอาทิตย์ มื้ออื่น มันเรียกว่าออกมื้อ
ลุกบ่เขาฮะ
ลุก
อือหือ เผ็ดเดียว
เผ็ดบ่
มาอึมันมันเนาะ มาอึมัน
ก็ชิชานั่นเพิ่นก็อันตำนั่นตำนี่ให้ อันเด็กน้อย อันในบ้านพักพุทธซ้อนนั่น
เพิ่นขายตำแหน่บ่นะคะมีตำขายตำขายข้าวเปียกนำบ่หานางแอะ
เออ
เออ นางออกลูก
กระบุ
นางชมพู่
อย่าไปบังลูกมาพี่
ป้าเสือเจ้า ไปเกือกเอาขี้ถ่านหมดละ
ชมพู่อย่าบังลูก
ชมพู่เพิ่นมา
พี่พี่
แม่โดน
นี่มา
สาวหลา
ลูกเองยังก็
ลูกกุ้งนาง
ลูกนางกุ้ง
นางคือแม่มันแหละ นางคือแม่มัน
เอางามคือแม่ดอน
แม่เฒ่าก็งาม ไปเป็นว่าเจ้าขี้ร้าย
ขอบคุณ
ยังว่าได้ลูกงาม
ค่ะ ยังว่างาม ขอบคุณค่ะ ขอบคุณหลานเลยนะคะ เขาว่าขี้ร้ายบ่ให้นะว่างามนี่ก็ภูมิใจที่สุด
ของามแค่ไหนนะ
คนในเฮือนเจ้าบ่ได้แม่นสิมีผู้ขี้ร้าย เขาว่าเทิกก็มีแต่ผู้หล่อๆ
งามทุกคน
ขี้ร้ายแต่ข่อยผู้เดียวนี่แหละ
แม่อีเตี้ยก็งาม
แล้วเฮายังบ่เห็นผู้แม่เจ้าค่ะ เฮายังเห็นจ้ะ ยังว่าเจ้างามคือแม่บ่
เบิ่งแม่เบิ่งข่อยแล้วก็แล้วแม่ข่อยนะ
แม่นบ่ บ่แม่ เออ เจ้าพ่อ
บัดเว้าบัดกินกระต้นกระโตก็แบบข่อยโลดแม่ข่อย บัดยิ้มบัดหัว
คือแม่
บัดแกะออกมากระดูกโลด
คือแม่เฒ่าศูนย์ หมดเว้าหมดหยังคือกัน
บัดกินคือกัน บัดนิสัยคือกัน
เออ
เอาว่าไปเฮ็ดงานก็บ่อยากเฮ็ดงานเลย เฮ็ดแต่งานขายเครื่อง
นั่นนะ
นี่นิสัยนะ บ่อยากเอานี่ขายเครื่องละมัก
เออ ว่าแต่แกปากจางอยากสิน้ำซีอิ๊วใส่
จางบ่แบบ เอาไป
บ่ได้บ่
เอาไหม
เอาได้แม็กกี้เอามาให้แหน่
เอากินเลยจะเค็มหน่อยหนึ่งเนาะ เอาพอดี
แต่ว่าก็พอดีฮะ
พอดี เอากินบ่ได้ เฮาย่านติด เฮาเจ็บนี่ ไขหลังเฮากินเค็มบ่ได้
บ่ได้เค็มพอดี แต่เจ้ากินอ่อนกว่าข่อยโพด เจ้ากินอ่อนโพด กินอ่อนหลายก็บ่แล้ว ข่อยกินพอดี บ่เค็มบ่จาง
โอ้ย เกือบบ่เลยเนาะหลานกู
มันเลยอาบน้ำ
เอา คนงามค่ะ ออกเบิดแถวห้อง ไอ้ช่างยาเลยนี่ค่ะ
เอาไหม
เออ
หลานเมือก็เลยจังชำระบาดเดียว มันบ่เมืออยู่สิเฮ็ดชำระก่อนโลด เมือแล้วจังชำระ เฮ็ดหน่อยจะได้
แต้มเป็นวาดนู่นวาดนี่เป็น
เอาสายยางเข้ามาถูเลยแหละ เมือก่อน
เด็กน้องกัน
ดูเลย มันได้แนวเลยมากัน มาก็ได้แนวกันแหละนี่ฮะ
เอายังลูก โอ้ บอก กินยังลูก กินทำไมบ่
กินเด้
เผ็ดเลย
เผ็ด
ไปเล่นนำเอื้อยไปลูก เล่นนำเอื้อยเด้อลูก ไปเบิ่งเอื้อยแต้ม
เพิ่นน่ะ
ข่อยนี่แหละ ไปเบิ่งเอื้อยแต้มลูกไป
ไปแม่ค่ะ
มานา
ตุนไปหา
มานาเอ้ย ให้ชมพู่เบิ่งแน่แต้มนะลูก ไปเบิ่งเอื้อยแต้มกระตุนเด้อ
เบิ่งนั่นข่อยสิลงไป
เอาขี้ถ่านภายในเนาะ
น้ำหมดได้ขี้ถ่านไปเอาเยอะ
ไปเทถิ่มเลยนะ เอาจานมันเบิดแล้ว เออ ลืมอยู่นี่ฮะ ไปเทไปนู่นนี่ลืมแล้ว ไปเทถิ่มอยู่
เอาไปเทเด้อ
มา
มันจะบ่มีแนวแต่ง
เออ
เท
หาเก็บเอาเลยเหมือนเลย
เทลงถอ
มันก็ต้องมันให้เราแล้ว มันเอาขี้เหล็กนะ เทลงครก แล้วมันก็ตำ ตำผสมน้ำปูน้ำปลา มาเลยล่ะ เอากระเทียมลงนำอีก มะพริกลงอีก
เอาสิเฮ็ดแจ่วมา ตำบักหุ่ง
เฮ็ดแนวกองได้ กองได้ กองตอนปลาแดกจะลงอีก บ้าว่ะ
เป็นหวัด พวกน้อย เขาก็เป็นหวัด หลานก็เป็นหวัด ติดไอนำตาเมฆน้อยเมื่อคืนนี่
เอาไปลดจำนวน
เขาคือบ่มามันนี่นะ
เอามาแล้ววาน
เลิกๆ จะได้เมื่อคืน
เกิบผู้อะไรลูก เกิบผู้อะไร เกิบเจ้าอะไรลูก
ปันว่ามันเป็นชิป มันผู้เดียว เห็นไหมจ๊ะ 4-5 โมงมันนอนเนาะ พวกก็นอนค่ะ
4 โมงเช้า
เฮ้ย 4 โมงยามแลง
ผู้
3 โมงปลายแล้วนี่
ผู้ยังบ่ได้นอนเลย ตัวผู้ก็ยังบ่ได้นอน
ก็ตื่นประมาณ 7-8 โมงตอนแลงบัดนี้ค่ะ ตื่นค่ะ
ตอนนี้ขวบมันอยู่นอนในแสนนี่นะ มันทำมีหมู่มาหลิ้นนำซื่อๆ นี่
มันจืด
แต่บ่มีหมู่กินนมนอนแล้วซั่นนี่
ว่าเป็นคือยังคุณนะ
เอาเหยียบเขาเลยไหมลูก ไม่ใช่ไปเลย ชมพู่อย่าไหม เหยียบเขาเลยเร็วๆ เลยว่าจะเหยียบบ่ได้แล้ว ชมพู่จะเห็นไหมลูก ชมพู่
เหยียบกะบ่ฮ้าย คือเพิ่นนั่น คันเพิ่นหัก คันผู้เพิ่นซังเพิ่นฮ้ายละ
บ่
คันผู้เพิ่นหักเพิ่นบ่ฮ้ายละ
ปกติมันบ่ได้หลิ้นนำไผได้
เอา คลิปนี้ก็แม่หมอนลาเด้อพี่น้องเด้อ แกงหน่อไม้แซ่บแซ่บ โอเค บาย
พี่น้อง